เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ gwpunch ผมนายพันธ์นะครับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase และใน Mod Showcase วันนี้นะครับ ผมมัดรวมเอา mod ที่จะนำเสนอมอนสเตอร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่สุดจะแสนเท่เข้ามาใน Minecraft ให้น้องๆเนี่ยได้ผจญภัย และ spoil ไว้เลยนะครับว่าสิ่งมีชีวิตบางตัวใน mod review วันนี้เนี่ยยากแล้วก็อันตรายมากๆ แต่ก่อนจะเข้าไปในวิดีโอเนี่ยผมอยากจะแนะนำเกมหนึ่งให้น้องๆได้รู้จักก่อนนะครับ ไม่ต่างกันเลยเกมนี้เนี่ยจะพาน้องๆไปล่าสัตว์ประหลาดเหมือนกัน หรือถ้าพูดให้ถูกเนี่ยต้องบอกว่าไปเรียนโรงเรียนล่ามังกรมากกว่า เกมนั้นก็คือเกม Dragon Raja Dragon Raja SEA เกม MMORPG บนโทรศัพท์มือถือที่พัฒนาโดย Unreal Engine ซึ่งมันก็เลยให้เอฟเฟกต์ที่แบบโคตรจะอลังการงานสร้างเลยนะ เวลาดู cutscene หรือว่าเวลาเล่นเกมทีเนี่ยยังกับดูอนิเมะเลย แล้วตอนนี้เนี่ยตัวเกมเขาก็มีอัปเดตใหม่มาด้วยนะครับนั่นก็คือคลาสใหม่สุดจะเท่อย่างพวกนักสเก็ตบอร์ด แน่นอนวัยรุ่นสเก็ตบอร์ดถือไม้เบสบอลมาเลย ไม้บ้องอ่ะเอาไปตีศัตรูได้ หรือว่าถ้าเกิดไม่ใช่สายตีใกล้เนี่ยจะเอาหน้าสามมายิงศัตรูก็ยังได้ และแน่นอนอยู่แล้วนะเป็นนักสเก็ตบอร์ดเนี่ยคลาสนี้ยานพาหนะของเขาก็ต้องเป็นสเก็ตบอร์ดคู่ใจเลยโคตรจะเท่แค่ไหนอย่างเกรียนนะวิ่งเอาไม้เบสบอลไปตีชาวบ้านเขาแล้วก็ไล่สเก็ตหนี แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะตอนนี้ยังมี map เกาะสตาร์ไลท์มาใหม่ด้วย คือมันสวยมากๆเลยอันผมดูให้ดูภาพก่อนเลย ก็สามารถไปสูดบรรยากาศได้นะ ดอกมงดอกไม้สีชมพูนี่มาเต็มที่เลย แต่ว่าถ้าไม่ใช่สายธรรมชาติเกาะสตาร์ไลท์เนี่ยก็สามารถแวะเวียนไปดื่มด่ำความน่ากลัวกับการสำรวจโซนพยาบาลสุดหลอนได้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีให้เล่นแบบทั้งเก็บเนื้อเรื่อง ซึ่งเนื้อเรื่องมันจะเป็นแบบเล่าปลายเปิด เนื้อเรื่องเนี่ยน่าติดตามมากๆ ผมขอสารภาพเลยว่าผมเล่นไปตั้ง 3 ชั่วโมงแล้ว แค่ตามเนื้อเรื่องอย่างเดียวเนี่ย หรือว่าเราจะไปสร้างบ้านชิลๆไปแต่งงานเจอกับสาวหรือว่าหนุ่มที่ไหนในเกม แล้วก็จัดงานแต่งงานกันขึ้นมา แม้ก็ไปเป็นเชฟไปเป็นดารายังได้เลย คือเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เล่นได้ทั้งแบบว่า hardcore เก็บเวล ลงดันกันกับเพื่อนแบบว่าเอาภารกิจไปตี monster ที่เป็นประเภทมังกร หรือว่าหมียักษ์แบบ real time อัพ skill เนี่ยก็จะเป็นแบบเชิงลึกด้วยนะนั่นหมายความว่ามันก็จะมี skill tree มากมาย แล้วก็มีความสามารถให้เราเลือกแตกต่างกันออกไป ซึ่งตัว skill เนี่ยมันก็จะยิ่งลึกลงไปอีก ถ้าเกิดว่าเราเอาเรื่องของคลาสที่มันมีเยอะแยะเอามาคิดคำนวณด้วย แล้วไม่พอมันยังมีระบบทายาทเพิ่มความลึกล้ำของ skill เข้าไปอีก แต่ถ้าเขาไม่ใช่สายบูล้างผลาญเนี่ยสาย chill เขาก็มีให้นะสามารถไปบินเล่นหรือว่าเดินเล่นในสวนสนุกได้ เวลาเจอใครเราก็สามารถ add ไปคุยกับเขาในเกมได้ด้วย อาจจะคุยกันข้าม map หรือว่านัดไปเจอกันใน location ไหนสักตรงหนึ่งใน map คือมัน chill มากๆอ่ะเอาจริงมันมีแม้กระทั่งโรงแรมออนเซ็นเอาให้นอนแช่ไข่ยังมีเลยนะถ้าเกิดว่าอยากเล่นกันแล้วก็สามารถกดลิงก์ด้านบนสุดของคำอธิบายวิดีโอ แล้วก็ไปโหลดมาเล่นกันเลย และสำหรับ mod แรกของวันนี้นะครับ มันจะเป็น mod ของ Minecraft 1.17 Fabric Version นะฮะ ซึ่ง mod นี้นะฮะมีชื่อว่า From the Shadows นะครับ หรือว่าจากในเงามืด โดยตัว mod เนี่ยเป็น mod ที่ค่อนข้างใหม่มากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมี monster ที่นำเข้ามาแค่ 2 ตัวเท่านั้นเอง แต่บอกเลยว่า mod นี้เนี่ยเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณเลยนะฮะ มอนสเตอร์ตัวแรกที่ผมจะพามาดูนะครับมีชื่อว่าเนเฮมอส เนเฮมอสเนี่ยเป็นปีศาจที่อันตรายมากๆ ผุดขึ้นมาจากนรกเลย เนเฮมอสเนี่ยไม่ได้ spawn บ่อยนะครับ แต่ว่าพวกมันสามารถที่จะ spawn ได้ในทุกๆที่บนโลกนี้เลย พวกมันมีอยู่ด้วยกันหลายประเภทนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เนเฮมอสธรรมดา เนเฮมอสพิษ เนเฮมอสสายฟ้า เนเฮมอสไฟ และสุดท้ายก็คือ Ender Nehemoth ครับ ซึ่งอย่างที่พอจะเดาได้นะครับ เนเฮมอสต่างประเภทกันเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งผมจะไม่ได้พูดถึงความสามารถของเนเฮมอสแบบปกติ หรือว่าเนเฮมอสที่ไม่มีธาตุ เพราะว่าเนเฮมอสประเภทนั้นเนี่ยก็จะทำได้แค่การโจมตีทั่วไปครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ Ender Nehemoth กันเลยละกัน Ender Nehemoth เนี่ยความสามารถของมันนะครับก็คือการวาร์ป ซึ่งน้องๆจะต้องไม่สับสนนะครับ เพราะว่าเนเฮมอสเนี่ยเดิมทีความสามารถมันคือการหายตัวอยู่แล้ว แต่แค่ว่า Ender Nehemoth เนี่ยจะสามารถวาร์ปจากจุดหนึ่งมาหาเราได้ ต่อมาคือเนเฮมอสสายฟ้า เนเฮมอสสายฟ้าเนี่ยเป็นเนเฮมอสประเภทเดียวที่ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าใกล้มันเนี่ยแค่เข้าใกล้นะครับมันก็สามารถที่จะทำ damage กับเราได้แล้ว สังเกตได้จากวิดีโอที่ผมแสดงให้ดูอยู่ตอนนี้นะครับพวก monster ที่เดินไปใกล้เนเฮมอสสายฟ้าเนี่ยก็จะโดนไฟฟ้าช็อตครับและเช่นกันนะครับเวลาที่มันพุ่งตรงมาโจมตีเราเนี่ยเราก็จะโดนไฟฟ้าช็อตเหมือนกัน ต่อมาคือเนเฮมอสไฟนะครับซึ่งแน่นอนการโจมตีของมันเนี่ยจะทำให้เราได้รับ damage จากไฟด้วย แต่ว่าเนเฮมอสไฟเนี่ยจะไม่ได้ทำให้สิ่งมีชีวิตรอบๆตัวมันลุกเป็นไฟครับสุดท้ายก็คือเนเฮมอสพิษซึ่งก็แน่นอนครับเวลาที่มันโจมตีเราเนี่ยตัวเราจะติดสถานะติดพิษ ซึ่งจะเป็นสถานะพิษเลเวล2ทำให้เราเนี่ยได้รับ damage อย่างมหาศาลเลย อย่างที่บอกไปครับเนเฮมอสเนี่ยเวลามันเริ่มโจมตีนะครับมันจะหายตัวไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะพุ่งตรงมาหาเรา แล้วก็จะค่อยเปิดตัวมาอีกทีเวลาที่มันใกล้โจมตีเราได้แล้วเนเฮมอสมีเลือด 50 นะครับแล้วก็มีเกราะที่ค่อนข้างสูงเลยและถึงแม้ในวิดีโอเนี่ยผมจะแสดงการต่อสู้กับมันได้ค่อนข้างง่าย แต่เป็นเพราะว่าทั้งตัวผมเนี่ยใส่ชุด Netherite อยู่ดาบของผมก็เป็นดาบ Netherite อีกทั้งผมยังมี Golden Apple ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนเฮมอสเนี่ยถ้าอุปกรณ์ไม่พร้อมผมว่าหนีดีกว่าครับ สิ่งมีชีวิตตัวต่อมานะครับก็คือ Cultist หรือว่าคนจากลัทธิ ซึ่งพวกคนจากลัทธิเนี่ยก็จะ spawn ทั่วไปในโลกเลย พวกเขาหน้าตาคล้ายกันกับ Illager แต่ว่าตาของพวกเขาเนี่ยจะเรืองแสงเป็นสีฟ้า อีกทั้งพวกเขายังมีสมุดเวทมนต์2เล่มบินอยู่รอบตัวด้วย ใช่แล้วครับพวกเขาใช้เวทมนต์เป็นอาวุธ เช่นเดียวกันกับเนเฮมอสนะครับเวลาที่เขาเห็นเราเนี่ยเขาจะหายตัว แล้วเขาก็จะเสกหมอกขึ้นมานะครับเพื่อพรางตัวแล้วก็ถอยกลับไปตั้งหลักนั่นก็เพราะว่าพวก Cultist เนี่ยเป็นนักต่อสู้ระยะกลาง การโจมตีของมันเนี่ยก็คือการเสกฟันขึ้นมาจากพื้นเพื่อโจมตีเราเป็นแนวตรง แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้มันได้มากพอแล้วก็ไปโจมตีมันในระยะประชิดเนี่ยพวก Cultist มันก็จะเสกฟันขึ้นมารอบตัว ซึ่งท่านี้เนี่ยหลบไม่ได้เราต้องโดนเต็มๆครับ แต่ข้อดีของ Cultist นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันได้เนี่ยเราจะได้ Totem of Undying มาฟรีๆเลย mod ที่ 2 ในวันนี้นะครับคือ mod ที่ชื่อว่า Risk of Rain แต่ถ้าเกิดว่าชื่อนั้นมันฟังดู คุ้นๆนะครับ ใช่แล้วฮะ มันคือ mod ที่นำมาจากเกม Risk of Rain นั่นเอง ส่วนตัวผมยังไม่เคยเล่นเกม Risk of Rain นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆ คนไหนเคยเล่นเนี่ย ก็สามารถเม้นบอกผมได้นะว่ามันสนุกหรือเปล่าเผื่อผมจะไปลองเล่น แต่ mod นี้เนี่ยเติมไอเทมแล้วก็สิ่งมีชีวิตเข้ามา 3 ตัวนะครับจาก mod Risk of Rain ตัวแรกเนี่ยก็คือเจ้า Stone Golem หรือว่าโกเลมหิน โดย Stone Golem เนี่ยมีเกราะสูงมาก แล้วก็มีเลือด 100 แถมยังตีรุนแรงมากอีกด้วย การโจมตีของมันนะก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะไกลถึงกลางเนี่ยมันก็จะจ้องเรานะครับด้วยตาเลเซอร์ของมัน แล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยทำ damage คล้ายๆกันกับพวก Guardian ซึ่งเลเซอร์นี้เนี่ยมันจะติดตามเราไปทุกที่เลยนะครับยกเว้นแต่ว่าเราเนี่ยเอาบล็อกมากันไว้ระหว่างเรากับมัน โดยการใช้โล่เนี่ยก็จะลด damage ของเลเซอร์มันได้ด้วย แต่ส่วนที่แรงมากของมันจริงๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้มันนะมันจะใช้ท่า slam นะฮะหรือว่าเอามือหินยักษ์สองข้างของมันเนี่ยทุบเราทำให้เราได้รับ damage มหาศาลแถมยังยิงเราขึ้นไปในอากาศทำให้เราเนี่ยโดน fall damage ด้วย Stone Golem มีความสามารถหนึ่งนะครับซึ่งเป็นความสามารถ passive เวลาที่มันเดินอยู่ในป่าเนี่ยมันสามารถทำลายบล็อกอ่อนๆได้อย่างเช่นพวกบล็อกใบไม้ ดังนั้นแล้วมันเป็นศัตรูตัวหนึ่งเนี่ยที่เราต้องระวังเอาไว้ให้ดีเลย สิ่งมีชีวิตตัวที่ 2 ที่ mod นี้เติมเข้ามานะครับก็คือพวกเลมูเรียนเลมูเรียนเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์งูนะครับซึ่งเป็นงูที่มีแขนมีขาเหมือนกับเราเลย แล้วพวกมันเนี่ยก็ใส่เกราะแล้วก็มีอาวุธติดอยู่ที่แขนด้วย ถึงแม้พวกมันจะมีเลือดแค่ 20 นะครับแต่ว่าอย่าดูถูกมันเชียว พวกมันเนี่ยมี 2 skill นะครับ skill แรกในการโจมตีเนี่ยก็คือเป็น skill โจมตีระยะไกล ถ้าเกิดว่าเราอยู่ไกลมันนะครับมันจะยิงลูกบอลไฟใส่เรา แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้มันมากพอเนี่ยพวกมันก็จะวิ่งชาร์จเข้ามาโจมตีระยะใกล้กับเราครับ โดยมันก็จะใช้การโจมตีด้วยกรงเล็บสลับกันกับการยิงลูกบอลไฟใส่เรานั่นเอง และสิ่งมีชีวิตตัวสุดท้ายของ mod นี้นะฮะก็คือพวก Gunner Drone นะครับหรือว่าโดรนปืนนั่นเอง โดยพวกโดรนปืนเนี่ยมันก็จะเกิดทั่วไปใน map เลยนะฮะ มันจะเกิดเป็นเหมือนกับบอลสีฟ้าที่มีคอปเตอร์ไม้ไผ่ติดอยู่บนหัว แต่มันจะถูกฝังอยู่ในดินนะครับโผล่หัวออกมาแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราเจอมันนะครับให้เราเนี่ยเอา Golden Nugget ของเรานะครับไปกดคลิกขวาที่ตัวมัน ซึ่งก็จะเป็นการซื้อมันนั่นเอง ซึ่งพวก Gunner Drone เนี่ยมันก็จะสุ่มนะว่ามันจะกินได้ตั้งแต่ 1 ถึง 20 Golden Nugget เลย และหลังจากที่เราซื้อมันแล้วเนี่ยพวกมันก็จะผุดตัวเองขึ้นมาจากดินนะครับ เราสามารถที่จะคลิกขวาให้มันนั่งอยู่กับที่ หรือว่าคลิกขวาอีกทีให้มันเดินตามเราได้ ต้องพูดว่าบินตามดีกว่าครับ พวกนี้เนี่ยมันจะบินตามเราไปไหนมาไหนทุกที่เลย แล้วพอเจอศัตรูเนี่ยมันก็จะทำการยิงโดยอัตโนมัติ พวกมันจะยิงกระสุนติดกัน 4 นัดนะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่มันใช้ skill นี้เนี่ยมันจะต้อง cooldown 2 วินาที ถ้าเกิดว่าโดรนปืนของเราได้รับ damage นะครับ เราสามารถ heal มันได้นะ โดยการใช้ Iron Nugget กดคลิกขวาที่ตัวมัน ทีนี้ความเจ๋งของ Gunner Drone เนี่ยอยู่ที่จำนวนครับ ยกตัวอย่างนะที่น้องๆเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมี Gunner Drone อยู่รอบๆตัวผม 10 โดรน แล้วดูเอาละกันนะครับ ผมไม่ได้โจมตีไอ้เจ้าโกเลมหินนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมเพียงแค่ยืนแล้วก็ให้มันโจมตีผม หลังจากนั้นเนี่ยพวก Gunner Drone ก็จะทำการกำจัดไอ้โกเลมหินนี้ให้ผมเองครับ ผมบอกแล้วครับ ถึงแม้พวกมันจะตัวเล็กดูกระจ้อยร่อยเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยมันโกง มากๆ นี่ขนาดแค่ 10 ตัวนะครับ นึกสภาพ100ตัวดิ และไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดนะครับ mod Risk of Rain เนี่ยเติมไอเทมหรือจะเรียกว่าสมบัติก็ได้นะเข้ามาใน Minecraft ด้วย สมบัติพวกนี้นะครับสามารถหาเจอได้ในกล่อง dungeon ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในพีระมิดทะเลทรายใน Nether dungeon หรือว่าในวัดในป่า โดยสมบัติวิเศษพวกนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 9 อย่างนะครับ เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง สมบัติอันแรกที่จะแนะนำให้ฟังนะครับมีชื่อว่า Bustling Fungus มันคือเห็ดราแห่งการ heal ครับ ซึ่งเห็ดราอันนี้เนี่ยมันโกงหน่อยๆนะครับ ก็คือเวลาที่เรายืนอยู่นิ่งๆนะฮะ แล้วเรามี Bustling Fungus อยู่ใน Inventory หรือว่าในกระเป๋าเราเนี่ย แค่เรายืนนิ่งๆ 2 วินะครับ มันก็จะ heal เราครึ่งหัวใจนะฮะทุกๆ 2 วิ ทีนี้ในความโกงของมันเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ ก็คือยิ่งเรามีมันมากเนี่ยทุกๆ 2 วิเราก็จะยิ่ง heal เพิ่ม1ส่วน2หัวใจ ก็ดูอย่างตัวอย่างครับ ผมสู้กับ Stone Golem เนี่ยผมแทบไม่มีวันตายเลยนะครับตราบใดที่ผมยืนอยู่นิ่งๆ แต่อย่างที่บอกครับมันเป็นทางทฤษฎีเท่านั้น เพราะว่าเราไม่มีทางที่จะหา Bustling Fungus เจอได้เยอะขนาดนี้ แต่ยังไงมีติดตัวไว้แค่อัน 2 อันมันก็โกงมากๆแล้วครับ สมบัติอันต่อมานะครับก็คือ crowbar ซึ่งตัว crowbar เองเนี่ยความสามารถก็โกงอยู่แล้วนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีมันอยู่ในกระเป๋าเนี่ยแล้วเราไปโจมตีสิ่งมีชีวิตตัวไหนก็ตามที่มีเลือดมากกว่า 90% ของเลือดทั้งหมด เราจะทำ damage มากขึ้น 150%ครับ แต่ว่าความสามารถนี้เนี่ยใช้ได้เฉพาะตอนที่ศัตรูของเรายังเลือดเกิน 90%อยู่นะครับ ซึ่งก็คล้ายกันกับสมบัติอันแรกเลยนะครับ แล้วก็สมบัติอื่นๆก็จะเหมือนๆกันนะฮะ ก็คือยิ่งเรามีเยอะเนี่ยมันยิ่งโกง หมายความว่าทุกๆ crowbar ที่เรามีเพิ่ม 1 อันนะครับ มันก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 50%สมบัติอันที่3นะครับก็คือเท้าของแพะ ซึ่งเท้าของแพะ 1 อันเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในกระเป๋าเรามันจะเพิ่มความเร็วของเรา 20%แล้วทุกๆ 4 อันที่เรามีเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มความเร็วเข้าไปอีก 20%หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีสมบัติอันนี้ 20 อันเนี่ยเราก็จะวิ่งเร็วขึ้น 100%หรือว่า 2 เท่า และใช่ครับถ้าเกิดว่าเรามีสมบัติอันนี้ 60 อัน ซึ่งหาไม่ได้หรอกครับเราก็จะวิ่งเร็วขึ้น 300%เลย สมบัติอันต่อมาคือแว่นตาของคนทำเลน ซึ่งแว่นตาอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี 1 อันนะครับมันจะเพิ่มโอกาส 1.5%ที่จะทำให้เราเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้น 2 เท่า แล้วทุกๆแว่นตาวิเศษอันนี้ที่เรามีเนี่ยมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าไปอีก 1.5%โดยถ้าเกิดว่าเรามีแว่นตาอันนี้ 64 อันเนี่ยเราจะสามารถทำ damage 2 เท่าได้ทุกๆ ครั้งที่เราโจมตีเลย สมบัติอันต่อมาก็คือหลอดฉีดยาของทหาร ซึ่งยานี้เนี่ยจะทำให้เราขยับมือได้เร็วขึ้น หรือว่าติดสถานะ haste นั่นเอง โดย 1 อันเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 10%แล้วก็เพิ่มความเร็วในการขุด 20%และถ้าเกิดว่าเราเก็บได้ทุกๆ 4 อันเนี่ยมันก็จะเพิ่มไอ้เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เข้าไปอีก 2 เท่าครับ สมบัติอันต่อมาก็คือเข็มกลัดโทพาสซึ่งเข็มกลัดอันนี้เนี่ยทุกๆ ครั้งที่เราฆ่า monster ได้เราก็จะได้หัวใจสีเหลืองเพิ่มขึ้น 2 หัวใจครับ และยิ่งเรามีสมบัติอันนี้มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งบวกหัวใจเข้าไปได้มากเท่านั้น แต่หัวใจสีเหลืองที่บวกได้เนี่ยจะตันแค่ 10 หัวใจนะครับ สมบัติอันต่อมานะก็คือ Tougher Times หรือว่าตุ๊กตาหมีเก่า โดยสมบัติอันนี้เนี่ยจะไม่สามารถ stack ได้นะครับ ความสามารถของมันนะก็คือมีโอกาสค่อนข้างต่ำที่มันจะรับ damage แทนเรานะหรือว่าลบล้าง damage นั่นเอง สมบัติอันต่อมานะมีชื่อว่า Infusion แต่ผมจะขอเรียกว่าหลอดเลือดละกัน ซึ่งสมบัติอันนี้นะเป็นสมบัติแบบใช้ งานนะครับหมายความว่าเราจะต้องกดคลิกขวามันนะแล้วมันก็จะหายไปเลย ความสามารถของมันนะก็คือเวลาที่เรากดคลิกขวามันเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดเราอย่างถาวรนะครับ1หัวใจ สมบัติอันสุดท้ายจาก mod นี้นะครับมีชื่อว่า Rose Buckler นะครับหรือว่าหัวเข็มขัดวิเศษ ซึ่งหัวเข็มขัดอันนี้นะครับความสามารถของมันเนี่ยก็คือเวลาที่เราวิ่งอยู่เนี่ยมันจะทำให้เราติดค่าสถานะ resistance หรือว่าลด damage ที่เราได้รับ โดย 1 อันเนี่ยก็จะลด damage ไป 20%ถ้าเกิดว่ามี 4 อันก็ลด damage 40% 8 อันก็ 60%แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีทั้งหมด 16 อันเนี่ยเราสามารถลด damage ได้มากสุดถึง 80%เลย ประโยชน์ของมันนะเยอะแยะมากมายเลยเราอาจจะไปวิ่งฝ่า monster หรือว่าเอามาโดดลงจากที่สูงก็ได้ และ mod สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับมีชื่อว่า mod Average Headcrab Mod นะครับซึ่ง mod นี้เนี่ยก็จะเติม Headcrab นะครับซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดจากเกม Half-Life เข้ามาใน Minecraft พวก Headcrab ใน Minecraft นะครับก็จะตัวเล็กมากๆนะครับตัวสีขาวแล้วก็จะมีขานะอยู่ 4 ขา เดิมทีเนี่ยตัวของมันเองไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะครับเลือดก็น้อยด้วยโดยวิธีการโจมตีของมันเนี่ยก็คือมันก็จะกระโดดมาโจมตีเรานะครับแต่เช่นเดียวกันนะครับกับในเกม Half-Life ความสามารถที่สร้างชื่อให้กับเจ้า Headcrab เนี่ยก็คือความสามารถในการยึดควบคุมร่าง ซึ่งมันจะทำได้นะครับกับเฉพาะพวกซอมบี้เท่านั้น เวลาที่ Headcrab เจอซอมบี้นะครับพวกมันเนี่ยก็จะกระโจนเข้าไปโจมตีซอมบี้ตัวนั้น เพียงแค่หนึ่งการโจมตีเท่านั้นนะฮะ Headcrab เนี่ยก็จะทำการยึดร่างซอมบี้ได้ ซึ่งซอมบี้ที่โดนยึดร่างนะครับเราจะเรียกว่า Headcrab Zombie โดย Headcrab Zombie เนี่ยจะถึกกว่าก็คือมีเลือดเพิ่มขึ้นอีกทั้งยังวิ่งเร็วกว่าด้วย แต่สิ่งที่ทำให้มันอันตรายมากกว่าซอมบี้ธรรมดาหลายเท่าตัวเนี่ยก็คือมันจะไม่ถูกเผาโดยแสงอาทิตย์อีกต่อไป หมายความว่าในตอนกลางวันเนี่ยเราก็สามารถโดนพวก Headcrab Zombie โจมตีได้ครับ และถ้านั้นยังแย่ไม่พอนะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ Headcrab Zombie เนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่เรื่อย ก็มีโอกาสสูงมากๆนะครับที่พวกมันเนี่ยจะกลายพันธุ์เป็น Fast Headcrab Zombie ซึ่งก็คือ Headcrab Zombie แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นเร็วกว่านั่นเอง โดยถึงแม้ร่างนี้เนี่ยจะมีเลือดน้อยลงนะครับ แต่ว่าความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ พวกมันเร็วขนาดที่เราไม่สามารถที่จะวิ่งหนีมันได้เลย แต่ถึงยังไงนะครับการโจมตีเนี่ยก็ยังรุนแรงเท่ากันกับซอมบี้ธรรมดาอยู่ดี แต่ mod นี้นะครับเขาก็ยังใจดีใส่อุปกรณ์เข้ามาให้เราต่อสู้กับพวก Headcrab ได้ง่ายขึ้น ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือ Debeaker กับชแลงครับ ความสามารถของ Debeaker นะครับก็ตามชื่อเลยมันเอาไว้ถอดจะงอยปากของพวก Headcrab วิธีการใช้งานนะครับก็คือเราเอาอุปกรณ์อันนี้เนี่ยไปคลิกขวา Headcrab แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็มีโอกาสเกิดด้วยกัน 2 ทางครับ ทางแรกก็คือ Headcrab เนี่ยจะตายในทันที และในทางที่2เนี่ยก็คือมันจะกลายเป็น Headcrab ที่ไม่สามารถโจมตีใครได้ เพราะว่าจะงอยปากของมันเนี่ยถูกถอดออกไปแล้ว แต่ต้องพกไว้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า Debeaker เนี่ยพังเร็วมากๆ อุปกรณ์อันต่อมาก็คือ crowbar หรือว่าชแลง โดยตัวชแลงเองเนี่ยสามารถใช้เป็นอาวุธได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราโจมตี Headcrab ด้วยชแลงอันนี้เนี่ยพวกมันจะติดค่าสถานะอ่อนแอ แล้วก็ค่าสถานะวิ่งช้าครับ และใน mod นี้นะครับถ้าเกิดว่า Headcrab ตายลงเนี่ยมันมีโอกาส drop ของ 4 อย่างด้วยกัน ซึ่งก็คือหัวใจของมันผิวหนังกรงเล็บแล้วก็เนื้อโดยของ 4 อย่างนี้เนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยครับอย่างแรกก็คือเราสามารถเอาไป craft เป็นบล็อกตกแต่งได้หรือว่าเราจะเอาพวกมันไป craft เป็นถ้วยรางวัล headcrab ก็ยังได้เลยประโยชน์ต่อมาก็คือเราสามารถนำไป craft เป็นซุปได้นะครับโดยซุปอันนี้เนี่ยถึงแม้มันจะขยะแขยงหน่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากลืนมันลงไปได้เนี่ยมันจะทำให้เราติดค่าสถานะกระโดดสูงนะครับเหมือนกันกับพวก headcrab เลยและอย่างสุดท้ายที่ผมแนะนำให้ craft นะครับก็คือหมวก headcrab ซึ่งหมวกอันนี้เนี่ยจะทำให้เรากระโดดสูงเหมือนกับเรากินซุปอันเมื่อกี้เลยแต่ว่าค่าสถานะโดดสูงเนี่ยจะอยู่กับเราตลอดเวลาที่หมวกนี้ยังอยู่บนหัวเราอยู่อีกทั้งการมี headcrab เกาะอยู่บนหัวเนี่ยผมว่ามันก็เท่มากๆด้วยและนั่นนะครับก็จะเป็นเวลาทั้งหมดที่ผมมีให้ใน mod review วันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมกันมากๆเลยนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็สละเวลาอันมีค่าของคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยเข้ามาชมคลิปของผมครับถ้าเกิดว่ามี mod ไหนอยากให้ผมรีวิวอีกก็สามารถเม้นลงไปในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.